หนึ่งนาทีกับกปถ.
เมื่อรถจอดเสียบนถนนเวลากลางวันหรือกลางคืนควรนำอุปกรณ์ป้ายเตือนสามเหลี่ยมสะท้อนแสงมาตั้งเตือน ให้รถที่ขับตามหลังมาใช้ความระมัดระวัง โดยป้ายสามเหลี่ยมสะท้อนแสงต้องได้มาตรฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ยาวไม่ต่ำกว่าด้านละ ห้าสิบ เซนติเมตร พื้นเป็นสีขาวสะท้อนแสง มีเส้นขอบสีแดงสะท้อนแสงกว้าง ห้า เซนติเมตร มีสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหัวท้ายมนสีดำกว้าง แปด เซนติเมตร ยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร อยู่ตรงกลางบนพื้นสีขาวในแนวดิ่ง พร้อมขาตั้งหรือฐานตั้ง เมื่อรถเกิดเหตุขัดข้องจะต้องนำรถให้พ้นจากทางเดินรถโดยเร็วที่สุด หรือจอดรถในลักษณะที่ไม่กีดขวางการจราจร แสดงสัญลักษณ์ไฟกระพริบหรือไฟฉุกเฉิน และแสดงเครื่องหมายดังกล่าวบริเวณด้านหน้าและด้านท้ายรถ ระยะการวางไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ซึ่งจะสามารถเตือนให้ผู้ใช้รถอื่นสังเกตเห็นและหลีกเลี่ยง หรือหยุดรถได้อย่างปลอดภัยครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม